หมูกระทะจ้าพี่น้อง หมูกระทะเมื่อคืนฝนตกมื้อนี้อากาศดี จัดหมูกระทะกันจ้า หมูสามชั้น แบบแหมๆเลย มึงชัดๆอีกครั้งค่ะ อืม กุ้ง จังหวัดอื่นๆฝนตกกันไหมคะ ฝนตกบ่ทางอื่น ทางนี้แบบฝนตกแบบแบบแห้ง นี่ หมูสามชั้นเน้นๆเลยค่ะ น้ำจิ้ม เจ้ช้าของพันท้ายค่ะ เติม กระเทียมผักชีแล้วก็งาขาวคั่วนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ กระทะย่างของปัตโต้ ค่ะ สูตรพริกกะเหรี่ยงนะคะ อันนี้เจอซื้อมาจากแมคโครค่ะ อืม สำหรับผู้ใดแบบว่า มักบ่แหมแห้งอ่ะ เอช ดี ป่ะ ดนแล้วบ่ได้กินหมูกระทะเนี่ย ถ้าห่อน อากาศดีก็จัดซะ เอาผัก กุ้ง มึกกระดอง เอามาใหม่ก่อนผ่าให้มันเย็นค่ะ ม้วนน้ำจิ้มไว้ มา สามชั้นเน้นๆกันเลยพี่น้อง กินหมูกระทะเจ้ชอบกินหมูสามชั้นค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแช่เย็นไว้ เวลาเรามากินอะ เวลาข้าวอ่อนหมูไปจุ่มอะ มันก็จังสิบ่ห่อนจังสินะ ค่ะ โอ้ แฮมดีแต่นายเว้ย <laughs> ไปกินน้ำหมูหลายๆนี่บ่ได้กินได้อันแบบนี้ อืม เหมาะกับสิกินอยู่เฮือนผู้เดียว <laughs> อืม อืมแซ่บ อืม หมึกกระดอง ผัก ปิดไฟซะ แหมคักล่ะ จ้า อู้ตอนนี้ไหมแบบว่า อู้วะ อู้วะอู้วะ เริ่มฮ้อนแล้ว พักยกกันพี่น้องเริ่มฮ้อนแล้ว <laughs>